สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับยายปนคนชาวเขื่อนนะคะ มื้อนี้ก็มาเอาปลาอีกแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาใหม่ๆ เอาเดี๋ยวฉันสั่งก่อน ยายฉันสั่งบ่ได้ ฉันกำลังถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> เอาเรียวๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่งขึ้นมาค่ะ มีเทิงปลานิล มีเทิงปลาขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เยอะแยะเลย วันนี้เฮ็ดปลากันแบบอื้อซ่าไปเลยละมื้อนี้
แบบสลบสไลเลย
<laughs> เบิ่งดู ลาวเอาขึ้นมาให้ใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ปลา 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 เอา ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้องเด้อ ฉันสิบ่เว้า ให้ภาพบรรยายไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นปลาที่เฮาสิเอาไปตากแดดนะคะ เป็นปลาแดดเดียวหลายแดด ตัวใหญ่ไม่ให้ฉันบ้างเหรอยาย
นี่ เดี๋ยว
อันนั้นเป็นปลานิลนี่ พอเรากำลังเอาใส่ถุงค่ะพี่น้อง ปลา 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 ปลาเขื่อน ปลาเขื่อนค่ะ ปลาเขื่อน ปลาเขื่อนอุบลราช อาจารย์พี่น้องมาคลิปสั้นๆเด้อ ฟ้าวฟ้าว ย่านปลาเน่าจ้ะ
อ๋อ มันเลี้ยวอยู่ เว้านำพี่น้องโดนๆเนี่ยเปียก
ฟ้าวหลาย ย่านปลาเน่า
หน้าโดนๆนะ
สนใจออเดอร์กะรัวๆเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้นะคะ โอเค คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฉันสั่งปลาก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ